ถึงจะเป็นอย่างที่ว่ามาแต่เฉินม่อเธอก็ไม่ควรทำร้ายเขารุนแรงขนาดนั้นนะ แล้วจริงๆนะสิ่งที่ลูกเย่พูดมามันผิดตรงไหน จากสิ่งที่เธอทำในอดีตเธอยังกลัวผู้คนพูดถึงมันอีกงั้นเหรอ นี่เธอว่าไงนะ แม่ครับ ใจเย็นๆก่อนนะครับ หนูขอถามคำนึงนะคะว่าคุณพ่อจะทำยังไงถ้าคนที่นอนอยู่ตอนนี้คือเฉินม่อลูกของหนูน่ะ คุณพ่อจะเรียกใช้กฎของตระกูลไหมคะ ถามได้ดีครับแม่ มาดูกันว่าหลี่ตงหยางจะตอบว่ายังไง เขาไม่ใช่คนของตระกูลหลี่ของฉัน ความเป็นความตายของคนนอกจะมีค่าพอให้ตระกูลหลี่บังคับใช้กฎได้ยังไงกัน ตอนนี้ก็ชัดเจนแบบไม่มีข้อสงสัยแล้วนะ งั้นท่านผู้นำตระกูลหลี่จะจัดการเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ยังไงคะ ตอบมาสิคะ ว่าจะเอายังไง นี่เลือดก็ต้องชำระด้วยเลือด คุมเตือเฉินม่อไว้ก่อน รอจนกว่าหลี่เย่จะฟื้นแล้วค่อยตกลงกัน แล้วถ้าฉันบอกว่าไม่ล่ะ เธอกล้าทำอย่างนั้นเหรอ ทำไมฉันจะไม่กล้าล่ะ แกมันลูกไม่รู้จักบุญคุณ แกกล้าดียังไง ไอชาติชั่ว ถ้าแกบังอาจทำอะไรแม้แต่นิดเดียว ฉันจะฆ่าแกทิ้งเดี๋ยวนี้ เฉินม่อ ปล่อยเขาไปเถอะลูก หืม ตาแก่ท่าทางประหลาดสองคนนั้น มีพลังมากพอที่โจมตีเราได้ ดูท่าทางตระกูลหลี่ จะไม่ได้ดูธรรมดาเหมือนฉากหน้าที่เห็นนะ แต่พลังเสียระดับเปลี่ยนแปลงพลังศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่ใช่สิ่งที่เราต่อกรได้หรอกนะ ในชาติที่แล้ว เรามีพลังมากพอ แต่ชาตินี้ เรายังปล่อยให้แม่ต้องถูกรังแกอีก เราคงไม่เหมาะสมที่จะเป็นลูกชายของเธอเลย ผมเป็นคนอาจเขาเอง ถ้าคุณมีปัญหาอะไรก็มาลงที่ผม ตราบใดที่ผมยังอยู่ที่นี่วันนี้ จะไม่มีใครสามารถทำลายแม่ของผมได้ทั้งนั้น ไม่อย่างนั้นผมก็ไม่สนเหมือนกัน ว่าตระกูลหลี่จะต้องแต่งตั้งผู้นำคนใหม่ นี่เฉินม่อเป็นนักสู้ที่ฝึกกำลังภายในด้วยอย่างนั้นเหรอ นี่เขาเป็นนักสู้ที่ฝึกกำลังภายในอย่างนั้นเหรอ ในระยะแค่นี้ ถ้าเขาต้องการจะฆ่าเรา คงไม่มีใครสามารถช่วยเราได้แน่ อะไรกันวะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฉินม่อ ปล่อยเข้าไปเถอะนะ เธอทำตัวหยาบคายกับคุณตาแบบนี้ได้ยังไงกัน คุณตาเหรอ ตอนที่ผมเกิดมา ไม่เห็นจะมีคุณตาคนไหน มาช่วยตอนที่พวกเรากำลังลำบากเลย ไหนล่ะคุณตา ตอนที่ผมถูกหลูเย่กับพวกลุงทำร้าย และไหนล่ะ ตอนที่แม่ของผมโดนดูถูกอีก คุณตาแบบนี้น่ะ ผมเฉินม่อ ไม่เคยรู้จักเขาหรอก ถึงแกจะมีร้อยพันเหตุผล หรือเขาอ้างแต่ว่า หลี่ชื่อ ลูกชายคนโตของหลี่หลี่เหวิน พี่ชายของหลี่เย่ ลูกชายคนแรกของเจเนเรชั่นล่าสุดของตระกูลหลี่ แกมันโหดเหี้ยมมาก ที่ทำร้ายลูกพี่ลูกน้องตัวเองแบบนั้น แล้วยังไม่สำนึกในอาชญากรรมที่ตัวเองก่อไว้อีก แกพูดจาดูหมิ่นตระกูลหลี่ของพวกเรา และยังทำตัวเป็นกบฏไม่เชื่อฟังผู้อาวุโสอีก แกเอาแต่พูดว่าตระกูลหลี่ปฏิบัติกับพวกแกอย่างไม่ยุติธรรม แต่ในความเป็นจริงแล้ว แกมันเป็นแค่ลูกชายที่ไร้เกียรติ ชั่วช้า และยังไม่เคยให้ความเคารพ <laughs> ดูเหมือนว่าแกคงลืมไปแล้วสินะ ว่าฉันเฉินม่อ ไม่ใช่แซ่หลี่ คำพูดพวกนั้นฟังดูเหมือนจะมีเหตุผลนะ แต่โคตรจะไร้สาระเลยว่ะ ถ้าแกไม่ใช่คนของตระกูลหลี่ ก็ไม่ต้องพูดถึงเหมยหัวกรุ๊ปของแม่แก ต่อให้เป็นตระกูลเฉิน พวกเราตระกูลหลี่ก็สามารถทำลายมันลงได้ง่ายๆเพียงแค่ดีดนิ้วเท่านั้น ไอ้หนูภูมิหลังตระกูลหลี่นั้น ไม่ใช่อะไรที่แกจินตนาการถึงได้หรอก ดูจากพรสวรรค์ที่พิเศษของแกแล้ว ถ้าแกคุกเข่าและขอโทษตอนนี้ บางทีคุณปู่อาจจะยกเว้น และยอมให้แกเข้ามาอยู่ในสายตระกูลก็ได้ ไม่อย่างนั้นในช่วงเวลาห้าปีต่อจากนี้ท่านตระกูลเฉินของแกได้หายไปหมดสิ้นแน่ แกอยากให้ฉันเฉินม่อคนนี้ขอโทษและยอมรับความผิดเหรอ ตระกูลหลี่ของพวกแกไม่มีค่าขนาดนั้นหรอก งั้นฉันก็ขอบอกพวกแกไว้เหมือนกัน ว่าในสามปีหลังจากนี้ ฉันจะทำให้ตระกูลหลี่ของพวกแกต้องมาก้มหัวสยบแทบเท้าของฉันเพื่อขอโทษ เอาละ วันนี้พอแค่นี้ นับจากนี้ไปตระกูลหลี่จะวางตัวเหมยหัวกรุ๊ปและตระกูลเฉินเป็นคู่แข่งสำคัญของเรา จบสิ้นแล้ว แม่ครับ ไปกันเถอะ ที่ที่เต็มไปด้วยความอำมหิตและไร้ความยุติธรรมแบบนี้น่ะ มันน่ารังเกียจเกินไป มันไม่เหลือทางให้กลับไปแล้ว สิ่งที่แม่ต้องทำตอนนี้ก็คือ พยายามปกป้องเหมยหัวกรุ๊ปอย่างเต็มที่ หลังจากปลอบแม่จนใจเย็นลง เราก็แวะไปยังตลาดขายของเก่า เพื่อหาชิ้นส่วนหยกสำหรับกลางวงเวท เราไม่ได้ต้องการอะไรเป็นพิเศษนอกจากหินหยก และแค่ต้องใช้สัมผัสพิเศษ เพื่อรับรู้ถึงพลังสวรรค์และผืนโลกที่อยู่ในหินหยก แต่มันก็น่าเสียดายที่มันไม่มีหินหยกสักชิ้นที่บรรจุพลังสวรรค์และผืนโลกเลย หินหยกคู่นี้ราคาเท่าไหร่หรอครับ หนึ่งพัน แล้วรูปวาดล่ะครับ สองพัน หืม แล้วหินพวกนั้นราคาเท่าไหร่หรอครับ นี่เป็นของที่ฉันเก็บมาจากบนภูเขา ถ้าเธออยากได้ ฉันให้เธอได้นะ แต่เธอต้องบอกมาว่าหินพวกนี้ใช้ทำอะไรได้ เราระวังตัวอยู่แล้วนะ แต่ไม่คิดเลยว่าเขาจะรู้ได้นะ ถึงแม้ว่าหินพวกนี้จะดูหน้าตาธรรมดา แต่มันก็บรรจุไปด้วยพลังสวรรค์และผืนโลกเอาไว้ ผมจะบอกเรื่องการใช้หินพวกนี้ก็ได้ครับ แต่คุณต้องบอกผมว่าตรงไหนที่คุณพบหินพวกนี้ ได้สิ แต่มันไม่เหมาะจะคุยเรื่องนี้กันที่นี่ ตามฉันมาสิ หินนี่ชิ้นเดียวก็เพียงพอสำหรับเราในการกางวงเวทแล้ว ที่เหลือสามารถทำจี้หยกคุ้มกันได้ในตอนที่เราฝึกจนถึงระดับที่สองของการเปลี่ยนแปลงของพลังลมปราณ เอาล่ะ ตอนนี้เธอบอกฉันมาได้แล้ว ว่าจะใช้หินพวกนี้ทำอะไร
Crawl out of the hole you're in. Who you are is not who you've been. Now's the time to sink or swim. Will you fight the tide or get lost within? And I know you're feeling low, feel like you've lost control. But the darkness that you know, it's not your home and you're not alone. And all you've wanted was just so much more. This world has taken a hold. Don't let 'em get your soul. The silence, you feel it, cold as a winter storm. This world has taken a hold. Don't let 'em get your soul.